สวัสดีนะครับ วันนี้พามาชมพระเครื่องหลวงพ่อคูณครับ รุ่นนั่งพานชนะมารปีพ.ศ 2537 ครับ เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับจำนวนการสร้างทั้งหมด 5,000 เหรียญนะครับ โอเคนะครับ องค์นี้นะครับเป็นเนื้อนวะโลหะนั่นเองนะครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับ ท่านใดเข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูพระกันนะครับ องค์นี้นะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ เป็นผิวเนื้อนวะนะฮะผิวเนื้อนวะเลยนะฮะแบบนี้นะครับ องค์นี้เป็นบล็อกสระอาเซียนฝอยนะครับ วิธีการดูบล็อกสระอาเซียนฝอยครับ ดูง่ายๆเลยนะครับคำว่าสระอานะครับคำว่าสระอาเห็นคำว่าชนะมารไหมครับ ตรงสระอานะครับ จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ เป็นขีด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 นะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตรงสระอานะครับ ตรงสระอานะครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวผมลอง ส่องให้ดูนะครับ นี่ครับ จะเห็นเป็นเส้นวิ่งนะครับ จะเห็นเป็นเส้นวิ่งนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ เรียกว่าบล็อกสระอาเซียนฝอยนะครับ บล็อกสระอาเซียนฝอยนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า เป็นพระเดิมๆนะครับ พร้อมกล่อง พระเดิมๆพร้อมกล่องนะครับ บล็อกสระอาเซียนฝอย นะฮะ พลิกดูด้านข้างนะครับ ผมให้ดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ มีร่องที่ผมเคยบอกไปหลายคลิปนะครับ มีร่องนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดที่ใช้ดูในบล็อกธรรมดานะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ อุดมโชค อุดมทรัพย์ อุดมลาภนะครับ นครราชสีมา นี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ สวยงามเดิมๆ สวยงามเดิมๆเลยนะครับ ท่านใดที่มีแบบนี้นะครับ จะเป็นเนื้อนี้หรือว่าเนื้ออื่นก็ได้นะครับ ผมยินดีที่จะรับเช่านะครับ ยังไงก็แอดไลน์กันมานะครับ ที่ @suthi นะครับ @suthi นะครับ หรือว่า @suthi นั่นเองนะครับ ก็ ยินดีรับเช่าพระเครื่องหลวงพ่อคูณด้วยเงินสดนะครับ ยังไงก็ส่งรูปภาพกันมานะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีนะครับ